สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ อี พี นี้เราก็จะมานะครับมาดูเหรียญที่ระลึกอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะในรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกเหรียญพระเทพนะครับน่าจะทรงสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะเพื่อนๆถ้าเมื่อไหร่เป็นเหรียญที่ระลึกที่ผมบอกอะจำนวนการสร้างหรือจำนวนการผลิตมันก็จะน้อย ความหายากมันก็จะมียากมากกว่าเหรียญหมุนเวียนนะครับและยิ่งเจอสภาพที่สวยยิ่งเจอสภาพที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยโอ้โหมันแทบจะหายากมากนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับราคาซื้อขายหรือราคาที่เราเล่นกันเนี่ยมันไม่ได้มากมายมันยังไม่สูงมากนักนะผมก็จะบอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะนักสะสมหรือคนที่ชอบเก็บของที่ระลึกหรือสิ่งที่มันเป็นเอ่อเงินตราของประเทศเราเนี่ยของประเทศไทยนะหรือชอบเก็บสะสมเงินเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับอยากให้เก็บเป็นชุดๆไปเลยเก็บเป็นชุดๆไปเลยนะรุ่นนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผมบอกอะวาระของรัชกาลที่เก้าทั้งหมุนเวียนทั้งสะสมเนี่ยนะก็จะมีอยู่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองรุ่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีเล่นหากันในวาระพิเศษพิเศษหรือในในเหรียญพิเศษเช่นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาแล้วมีการปั๊มซ้อนหรือเขาเรียกว่าเหรียญ error coin หรือเป็นเหรียญที่มีพระเศียรกลับก็คือพิเศษขึ้นมามีพระเศียรไม่ตรงไปตามที่ต้นแบบเขาผลิตอย่างเหรียญพระเศียรตรงอ่ะผลิตผลิตไปอ่ะรุ่นนั้นเป็นพระตรงพอกลับหัวขึ้นมาปุ๊บอ่ะนั่นแหละมันก็มีราคาหรือมีเหรียญที่ปั๊มขยับปั๊มขยื่นเป็น error coin หรือปั๊มซ้อนลักษณะนี้ก็มีราคาขึ้นมาอีกหรือเหรียญที่มันนะที่แบบพิมพ์มันพิมพ์ออกมาแล้วมันมีข้อแตกต่างหรือมีสิ่งเป็นเป็นอะไรที่แตกต่างจากเหรียญทั่วๆไปก็มีราคาขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆต้องจำถ้าเพื่อนๆอยากจะสะสมและเล่นของพวกเนี้ยนะมันต้องคอยแบบว่าติดตามและคอยว่า นักสะสมเขาเนี่ยเขาเล่นอะไรกัน นะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตถ้าเราไม่ดูดีๆเนี่ยเราจะหลุดไปเลยนะ หลุดไปเลยแล้วมันจะโอ้โหเสียดายของ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราจะเป็นนักสะสมทั่วๆไปสะสมเพื่อ การเรียนรู้สะสมเพื่อการให้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้รู้ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ แนะนำเป็นเซตไปเลยยี่สิบกว่าเหรียญก็ เอาแบบเต็มชุดเนี่ยผมว่านะหลักพันกว่าบาทเนี่ยหรือพันพันพันต้นอย่างเงี้ยผมว่าน่าเก็บนะ น่าเก็บนะเพราะว่าถ้าเราจะไปหาเอาเองสภาพที่สวยหรือสภาพมันไม่ดีไม่ไม่สวยเนี่ยมันก็มีไม่ครบอ่ะผมว่าหาไม่ครบอ่ะอย่างเงี้ยหายากนะ ก่อนที่เราจะหามาครบเราก็ต้องใช้เวลาไงแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคนมาเสนอมีคนขายเป็นเซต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 ไปเนี่ยถ้าเรามีกำลังพอที่จะ สะสมเนี่ยเราเก็บอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆนะครับสบายใจและได้ของครบ นะโอเคมาดูกันครับนี่คือเหรียญสมเด็จพระเทพนะครับสมเด็จการศึกษานะเห็นไหม อันนี้เป็นที่ระลึกนะครับ นะครับ ผมว่าเหรียญพระเทพอย่างเงี้ยก็หายากนะหายากนะ เพราะผลิตมากน่าจะไม่มากเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม นะเขาเรียกว่าเหรียญ เป็นบัณฑิตองค์แรกนะก็คือเป็นบัณฑิตก็คือจบปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยนะแห่งประเทศไทยเห็นไหมครับก็คือจบจุฬาเห็นไหมครับเนี่ยตาสัญลักษณ์ของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมสวย นะครับสภาพดีดีๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องเก็บนะเก็บเห็นไหมฮะ สภาพที่สวยอย่างนี้เก็บ นะครับ เห็นไหม นะครับสภาพที่สวยอย่างนี้เพื่อนต้องเก็บนะเก็บนะ แต่ที่บอกนะครับว่าถ้าเก็บก็ต้องเก็บให้มันเป็นชุดๆเลยเก็บให้มันครบชุดพอครบชุดแล้วมันก็เออภูมิใจอะว่าเรา สามารถเก็บได้ นะครับสามารถเก็บได้ นะครับโอเค เหรียญนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ